นี้มาติดตามสวนพริก นี่คือพริกเขมรเอ้ยไม่ใช่ครับพริกลาว <laughs> ที่ใช้โสมแดง และเป็นเม็ดใช้ขวาขาวควิกบวกอะมิโนครับ ทุกท่านดูครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับนี่นี่นี่เอาเบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งเนี่ยเนี่ยดูครับดูแม่ดู ดูความดกครับแล้วนี่พริกตรงนี้มันก็ เอน่าจะ โอ้ สองสามเดือนแล้วครับ นี่ครับดู นี่ครับพริกหน้าแรงครับ เขียวชอุ่มเลยครับดูแต่วันนี้โชคดีครับฝนตกครับ นี่ ดูครับเนี่ย ลดต้นทุนครับปุ๋ยใส่น้อยลงแต่ เม็ดเก็บไม่ไหวไม่ไหวครับนี่ครับ แน่นอนไหมครับดูครับเนี่ย ครับผสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ฉีดกับยาฆ่าหญ้าได้ฉีดกับยาฆ่าแมลงได้เพราะตัวนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน ย่อยสลายวัชพืชใต้ดินทำให้พืช เจริญเติบโตไวออกผลเร็วออกผลดกครับถ้าเป็น เม็ดจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยครับดูครับนี่นี่ครับ สังเกตไหมครับนี่นี่นี่โอ้โหนี่พริกไม่ใช่พริกไม่ใช่พริกสาวแล้วครับ อ่าตรงนี้พริกกี่เดือนแล้วครับ ตรงนี้ครับพริกตรงนี้กี่เดือนแล้วครับ เนี่ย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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ประมาณ ครับผมนี่ประมาณพริกสองเดือนฝ่าครับโด เนี่ยครับโด ดูเม็ดครับโอ้โหนอดนอดนอดครับผม